นี่อันนี้ของแท้นะคะนักเรียนไทยไปเรียนแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะคะแล้วก็
มาค่ะ
ประเทศไทยพอดีเลยกำลังผลักดันกันเรื่อง STEM เรื่องการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ด้านคณิตศาสตร์นะคะเราก็จะทราบว่าเรียนยังไงนะคะแล้วก็เรื่องของการฝ่าฟันต่างๆกิจกรรมต่างๆอย่างไม่น่าเชื่อด้วยเราไป Big Story ติดตามกันเลยค่ะ
Big Story.
ค่ะก็สดๆร้อนๆเพิ่งผ่านงานรับปริญญาของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ไปนะคะก็เราได้รับเกียรติจากคุณปัณฑา ฉัตรดอกไม้ไพรนะคะหรือว่าคุณแบลค่ะซึ่งช่วงนี้มาพักผ่อนที่ประเทศไทยพอดีนะคะรายการเช้าทันโลกก็เลยได้โอกาสเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณแบลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณปัณฑานะคะเรียน อยู่ปีไหนแล้วคะตอนนี้หรือว่าเพิ่งได้รับปริญญาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็ที่มหาลัยทางคณะก็เรียน6ปีนะคะตอนนี้เพิ่งจบปี3ไปก็เลยได้รับเหมือนปริญญา Bachelor of Arts ไปรอบแรกค่ะ
ได้เกียรตินิยมคณะแพทยศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงฮะเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อ๋อใช่ค่ะ
ไหม แล้วก็ เห็นว่าเป็นประธานด้วยเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นประธานทำกิจกรรมยังไงบ้างคะที่ได้ทำมา
เหมือนทาง มหาวิทยาลัยอะค่ะเขาจะมีเหมือนเป็น society ของแต่ละคณะต่างๆของที่หนูได้มีส่วนร่วมเป็นประธานเนี่ยก็คือ Medical Society อะค่ะเขาจะเรียกว่า Cambridge University Medical Society ก็เหมือนเขาจะเลือกประธานปีละหนึ่งคนในปี2023ถึง2024ซึ่งหนูก็ได้รับเลือกไปปีที่แล้วก็คือเพิ่งหมดวาระไปประมาณ2-3วันก่อนนี้เองค่ะ
เรียนหมอที่เคมบริดจ์นี่ยากไหม
อืมจริงๆแล้วก็คิดว่าน่าจะ
ค่ะ
อาจจะพอๆกับเรียนหมอที่ไทยนะคะแต่ว่าอาจจะเหมือนมีบางอย่างที่ยากกว่าแล้วก็บางอย่างที่ง่ายกว่าแต่สำหรับหนูหนูคิดว่าจริงๆแล้ววิชานี้ก็เป็นวิชาที่ น่าจะสอนคล้ายๆกันทั่วโลกอะค่ะก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วที่ไทยก็เห็นเพื่อนๆเรียนก็เหมือนยากเหมือนกันหนูก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะคล้ายๆกันนะคะ
การแข่งขันสูงไหมคะการเรียนเครียดไหมคะเรียนที่นั่น
จะว่าไปแล้วก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะคะตอนแรกหนูคิดว่ามันอาจจะเครียดกว่านี้เพราะว่าเหมือนตอนที่เราเข้าไปเนี่ยมันการแข่งขันสูงมากแต่พอเราเข้าไปแล้วเหมือนวิชาหมอเนี่ยจริงๆแล้วการแข่งขันน้อยกว่าวิชาอื่นมากๆเลยเพราะว่ามันเหมือนพอเราเข้าไปแล้วมันไม่ได้นับคะแนนอะไรขนาดนั้นแล้วอะค่ะมันจะเป็นการนับว่าผ่านหรือว่าตกมากกว่าเหมือนเป็นความรู้ทดสอบความรู้ทดสอบทักษะ
อืม
ว่าเราเรียนมาแล้วเราจำได้ไหมแล้วก็ดูว่าทักษะเนี่ยเราสามารถทำได้ไหมถ้าสมมติเราทำได้เนี่ยเขาก็เหมือนติ๊กผ่านแล้วก็ให้เราต่อไปที่ training ได้เลยอะค่ะ
อืมแล้วทั้งรุ่นนี่มีนักเรียนกี่คนแล้วมีชาติไหนบ้างอะคะ
ทั้งรุ่นมีประมาณ250ถึง350คนซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีจำนวนนักเรียนค่อนข้างแตกต่างกันเพราะว่านักเรียนสามารถเหมือนพักการเรียนไป1ปีได้หรือว่าถ้าสมมติปัญหาทางครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเงินหรือว่าอยากหาประสบการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นเหมือนรุ่นหนูก็จะมีประมาณ270คนประมาณเนี้ยค่ะส่วนนักเรียน
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือเหมือน 90%เนี่ยจะ เป็นเด็ก home student ก็คือเป็นเด็กอังกฤษหมดเลยซึ่งก็จะมีเชื้อชาติที่แตกต่างกันแต่ว่าเขาเหมือนจะมีโควต้าให้เด็ก international แค่ประมาณ20ที่ต่อปี เท่านั้นเพราะฉะนั้นเด็ก
โอ
international
้
ค่อนข้างน้อยอะค่ะก็คือและส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮ่องกงสิงคโปร์ซึ่งการเรียนเขาเป็นระบบอังกฤษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนไทยเนี่ยแทบจะมี0 ถึง 1คนต่อหนึ่ง รอบรับเลยอะค่ะก็คือค่อนข้างน้อยค่ะ
อืม นักเรียนไทยมีกี่คนนะคะทั้งรุ่น
ทั้งรุ่นหนึ่งปกติว่าจะมีประมาณ0 ถึง 1คนนะคะแต่ว่ารุ่นหนูเนี่ยโชคดีเพราะว่า เหมือนหนูตอนแรกหนูเข้าปี2020แต่ว่ามันมีโควิดไปก็เลยรอเรียนปี2021เพราะฉะนั้นหนูก็เลยเจอรุ่นน้องอีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นนักเรียนไทยเหมือนกันค่ะ
อืมแสดงว่าอัตราของเราคือศูนย์ถึงหนึ่งเท่านั้นสำหรับเด็กไทย
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วพอเข้าไปเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงไหมคะเวลาเราเข้าไปเรียนเราเห็นไหมว่าเอ๊ะพื้นฐานของเด็กสิงคโปร์กับเด็กอังกฤษแล้วก็เรานี่มันมีความแตกต่างอะไรไหมคะ
หนูคิดว่าก็มีความแตกต่างกัน อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเด็กที่เรียนมาจากโรงเรียนอินเตอร์หรือประเทศที่เป็นอินเตอร์หน่อยเช่นสิงคโปร์หรือฮ่องกง เขาก็จะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากแต่ว่าสำหรับนักเรียนไทยซึ่ง นักเรียนไทยก็จะมีนักเรียนไทยที่มาจากโรงเรียนอินเตอร์แล้วก็นักเรียนไทยที่มาจากโรงเรียนไทยอย่างตัวหนูเองก็อาจจะต้องปรับตัวเยอะนิดนึงค่ะแต่ว่าในเรื่องของ
อืม
จริงๆแล้วถ้าพูดตามตัวหนูว่าเด็กไทยที่เรียนระบบไทยมาเนี่ยก็ความรู้ก็ค่อนข้างแน่นเลยถ้าเทียบกับนักเรียนต่างชาติเพราะว่าเหมือนตอนเราเรียนที่โรงเรียนไทยนี่เราต้องเรียนทุกวิชา ระดับค่อนข้างลึกเพราะว่าระดับถึงแบบว่าปีหนึ่งเลยหนูก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วหนูก็ได้ประโยชน์เหมือนกันในการที่อยู่ระบบไทยมาค่ะเพราะว่าขึ้นมหาลัยปุ๊บเหมือนหลายๆอย่างเช่นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะที่มันใช้ในปีหนึ่งเนี่ยเรียนมาตั้งแต่มัธยมแล้วอะค่ะ
อืมเอาแสดงว่าอันนี้น่าสนใจนะคะถ้าแบบนี้เนาะโอ้คำถามเข้ามาเยอะเลยนะคะก็ มันแสดงว่าไอ้ที่เด็กๆเนี่ยเขาเรียนวิชาหลากหลายสำหรับบ้านเรากลายเป็นดีสิถูกไหมคะเพราะว่าอย่างสิงคโปร์บางทีเขาเฉพาะกิจเป็นพวก gifted ไปเลยอย่างเงี้ยเด็กเฉพาะทางไปเลยนะคุณแบล
ใช่ค่ะแล้วจริงๆแล้วมากไปกว่านั้นอีกก็คือคนที่เรียนระบบ A level หรือว่านักเรียนอินเตอร์ที่ไทยหรือว่าเด็กนักเรียนอังกฤษเองหรือเด็กที่เรียนที่สิงคโปร์หรือฮ่องกงที่เป็นระบบ A levels มันเลือกวิชาแค่ประมาณ3วิชา4วิชาแล้วแค่สอบแค่3วิชา4วิชานั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะ คือเนื้อหาในวิชาเหล่านั้นก็จะลึกเหมือนกันแต่ว่าหนูรู้สึกว่านักเรียนไทยเนี่ยต้องเรียนทั้ง9วิชาบวกวิชาอื่นๆเนี่ยและความลึกเนี่ยก็พอๆกับพวก A levels เลยเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าจริงๆแล้วที่เราเรียนมาหนักๆเนี่ยมันก็มีประโยชน์กันก็คือเราก็เหมือนก็สบายหน่อยตอนช่วงปีหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่ว่าวิชาหลายๆอย่างที่เราเรียน
อืม
สังคม แล้วเราต้องรู้ลึกขนาดระดับหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย
อืมระหว่างนี้คุณกนิกาถ้ามีคำถามในช่องแชทอาจจะถามได้เลยนะคะเผื่อดิฉันอาจจะไม่เห็นช่องแชทไม่ถนัดคุณแบลปัณฑานี่ได้ทุนถูกไหมคะได้ทุนจากเคมบริดจ์ด้วยไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะแต่ของมันจะมีทุนนักเรียนไทยหลายคนจะได้ทุนเป็นทุนจากกระทรวงหรือว่าทุน เล่าเรียนหลวงอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่อันนี้หนูไม่ได้ไปสอบพวกนั้นแต่ว่าหนูไม่ได้รับ ทุนจากพวกนั้นแต่ว่าหนูได้ทุนจากมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้น เวลาเราทุนได้เราก็จะ
โอ้
จัดการให้เลยแต่ของมหาลัยเนี่ยหนูต้องคงเกรดเอาไว้อะค่ะให้เกรดโอเคไม่งั้นเขาก็จะไม่ให้ทุนอะไรประมาณ
อืม
เท่าไหร่คะเขาเคมบริดจ์เขาขอเท่าไหร่คะ
ค่ะ
เอ่
ต่อย
ม เขาขอเกียรตินิยมอันดับสองค่ะ
โอ้โหห้ามหลุดอันดับสองแต่เราได้อันดับหนึ่งอ่ะ
ค่ะน้องแบลคะ
เชิญคุณกนิกา
คุณผู้ฟังถามบอกว่าตอนเรียนมัธยมปลายเนี่ยเรียนที่ไหนแล้วเข้มข้นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เล่าช่วงนั้นให้ฟังด้วยอะค่ะ
อืม
หนูเรียนโรงเรียนสาธิตมศวปทุมวันภาคภาษาอังกฤษอะค่ะซึ่งมันก็จะเข้มข้นน้อยกว่าภาคไทยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าตอนนั้นหนูเตรียมสอบของภาคไทยด้วยพวกวิศวะอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็เลยเรียนเนื้อหาภาคไทยไปด้วยเลย
อืม
แล้ว ก็เลยเหมือนพยายามแบบควบทั้งสองก็เลยต้องอ่านหนังสือเยอะหน่อยช่วงม.6 แต่ก็ หลังจากนั้นผ่านมาก็ทุกอย่างสบายแล้วค่ะ
อืม ผมคำถามเยอะเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนต่างๆนี่ตอนไปเรียนสนใจนิดหนึ่งว่า เราคิดว่าเรามีจุดเด่นอะไรบ้างฮะในฐานะนักเรียนไทยเข้าไปทำไมก็เลือกเราเป็นประธานบ้างเป็นแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยโอ้โหอ่านหนังสือนี่ช่วยแชร์หน่อยวิธีการอ่านหนังสือด้วยอะไรด้วยการเรียนทำไงคะ
อ๋อเออจริงๆแล้วหนูว่านักเรียนไทยหลายๆคนที่ไปนี่ก็ เหมือนเป็นที่รักในหมู่เพื่อนๆหลายๆคนเลยค่ะเพราะหนูว่าเหมือนค่านิยมไทยเรื่อง humility หรือความที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เหมือน friendly ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยหนูว่ามันทำให้ เหมือน อาจจะเข้าสังคมได้ค่อนข้างง่ายอะค่ะเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าเพื่อนไทยหลายๆคนที่หนูอยู่ด้วยเนี่ยถ้าสมมติเขาพยายามจะ เหมือนสร้าง friendship ใหม่ๆเข้าไปหาเพื่อนเข้าสังคมเขาก็จะทำได้สบายๆไม่ยากมากค่ะแล้วก็หลายๆอย่างเรื่องมารยาทพวกนี้จริงๆแล้วที่คุณแม่หนูก็ เหมือนเขาค่อนข้างเคร่งครัดมาค่ะหนูก็รู้สึกว่ามันทำให้ เหมือนคนไทยก็จะดูแบบว่าเรียบร้อยน่ารักอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่ามันก็ อาจารย์ก็จะเอ็นดูหรือว่าเพื่อนๆก็จะเหมือน อยากเข้ามาคุยด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะหรือว่าเลยคิดว่าจริงๆแล้วการที่เราเป็นคนไทยไปอยู่เนี่ยแล้วเราก็เหมือน เคร่งครัดกับวัฒนธรรมเราอะไรเงี้ยมันทำให้เขายิ่งสนใจเข้าไปอีกค่ะก็เลยคิดว่า
อืม
ที่คนไทยไม่เหมือนคนอื่น ส่วนเรื่องการเรียนนะคะหนู เหมือนจริงๆแล้วหนูก็เป็นคนที่ชอบเรียนอยู่แล้วแล้วก็เหมือนมันด้วยความที่เราเรียนมหาลัยเนี่ยมันจัดการเวลาตัวเองได้เพราะฉะนั้น ก็อาจจะเอาเวลาส่วนใหญ่เนี่ยทุ่มเทไปกับการเรียนไปเลยแล้วก็เวลาไหนที่เราเหลือว่างๆแล้วพยายามเข้าสังคมซึ่งตอนปีหนึ่งปีสองก็อาจจะไม่ได้มีเวลามากแต่ว่าด้วยความที่เพื่อนที่เป็นหมอเนี่ยเหมือนต้องเข้าแลบด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้จักกันไปจากการเรียน ก็เป็นดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ
เอ๊ะแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยคือเป็นคนทำกิจกรรมเยอะมากตั้งแต่เมืองไทยนี่ก็ชอบขึ้นดอยไปอยู่กับกลุ่มชาติพันธุ์ใช่ไหมใช่ไหมคะเท่าที่ทราบ
ใช่ค่ะเหมือนตอน
ขึ้นดอยไปทำอะไรบ้างตอนเด็กตอนอยู่เมืองไทย
อ๋อเหมือนตอนนั้นตั้งแต่ตอนมสามมสี่อะค่ะก็เหมือนคุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่ก็แนะนำเพราะว่าคุณแม่ก็ เห็น เหมือนในอินเทอร์เน็ตในข่าวมีแบบว่าอาจารย์อาสาไปสอนนู่นสอนนี่หนูก็เลย มีความคิดที่จะแบบไปอยู่กับคนอาขาประมาณ2 เดือนเดือนสองเดือนแล้วก็อาจจะเหมือนไป
โอ้โห
อยู่กับเขาเลยเป็นแบบว่าอยู่เรียนรู้วิถีชีวิตอะไรประมาณนี้เหมือนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็ไปช่วยไหนๆเราไปอยู่แล้วเราก็ไปช่วยสอนเด็กๆสอนภาษาไทยสอนเลขสอนวิทยาศาสตร์ในช่วงปิดเทอมอะไรประมาณนี้
อืมแต่ถึงแม้ไปเรียนเคมบริดจ์แล้วก็ทราบว่าทำกิจกรรมเยอะมากช่วยไล่เรียงนิดนึงทำอะไรบ้างนะคะ เล่นกีฬาก็เล่นใช่ไหมใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ หนูก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยแฮนด์บอลนะคะเพราะว่าหนูเล่นมาตั้งแต่มัธยมแล้ว
อ่าแฮนด์บอลแล้วทำอะไรอีกนะคะ
เอ่ม
ว่า
ก็มีเน็ตบอลที่เป็นอีกหนึ่งกีฬาหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็จริงจังน้อยกว่าแต่ก็ไปซ้อมบ้างนะคะแล้วก็ไปแข่งบ้างค่ะ
อืมแล้วก็จัดงานนู่นนี่เต็มไปหมดเลยเห็นกิจกรรมแล้วแบบว่าแบ่งเวลาทั้งเรียนทั้งกิจกรรมได้ยังไงคะอันนี้คุณพ่อคุณแม่ถามมาเยอะเลยบอกมีน้องๆฟังในรถเยอะเล่าวิธีแบ่งเวลาทั้งเรียนทั้งกิจกรรมทั้งโอ้หลายอย่างให้ฟังนิดนึงค่ะ
อ๋อด้วยความที่มหาวิทยาลัยเทอมเขาจะแค่8 อาทิตย์แล้วก็ปิดเทอมนานหน่อยอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนที่เปิดเทอมหนูก็ไม่ค่อยได้ทบทวนเนื้อหาเท่าไหร่แล้วหนูค่อยมาอ่านตอนปิดเทอมอะค่ะ แล้วซึ่งมันก็อาจจะ work สำหรับบางคนแต่ว่าสำหรับหนูก็คือตอนเปิดเทอมปุ๊บเราก็ไปเลคเชอร์ไปแลบ ที่ compulsory แล้วเราก็เหมือนอ่านเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบตั้งใจอ่านแบบว่าให้มันครบถ้วน แล้วก็เอาเวลาเหมือนที่เราว่างๆหน่อยเนี่ยไปทำกิจกรรมแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนส่วนตอนปิดเทอมก็ไม่มีอะไรทำหนูก็นั่งอ่านหนังสือทั้งวันก็คือไม่ได้ไปเที่ยวอะไรขนาดนั้นปกติแล้วค่ะก็เลยเหมือนตอนเปิดเทอมก็อาจจะเล่นๆหน่อยส่วนตอนปิดเทอมก็ค่อยกลับมาเรียนค่ะ
อันนี้ทำยังไงที่จะทำให้น้องๆที่ฟังอยู่หรือคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่เนี่ยให้รู้สึกว่าเอ๊ะเรารักอยากที่จะทำอาชีพนี้เป็นหมอหรืออาชีพอะไรก็ได้ที่ให้เด็กรู้ความฝันตัวเองครับคุณแบลช่วยเล่าแบบไม่ต้องมาบังคับแต่ว่ารักเองหาตัวเองทำคิดว่าเกิดจากอะไรคะในการค้นพบสิ่งที่เรารักอะค่ะ
เหมือนตอนม.5 ม.6อะค่ะคุณพ่อคุณแม่หนูก็มีถามว่าอยากเรียนอะไรแต่หนูว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่หนูไม่ได้กดดันเลยที่จะเรียนวิชาอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นหนูก็จะรู้สึกว่าหนูสามารถควบคุมได้ แล้ว สิ่งที่พวกท่านทำก็คือให้หนูไปส่งหนูไปอยู่โรงพยาบาลประมาณ2-3 อาทิตย์ไปดูงานไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างหรือว่าส่งหนูไปอยู่ โรงงานวิศวะเคมีอย่างเงี้ยค่ะว่าหนูชอบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วหนูก็ไปดูโรงพยาบาลแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นดีแล้วก็น่าสนุกหนูก็เลยสนใจการแพทย์หรือว่า ในการเป็นหมอค่ะ
ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะว่า เดี๋ยวเราต้องเรียนเฉพาะทางต่ออีกกี่ปีนะคะอีก กี่ปีนะคะที่กลับไปแคมบริดจ์3
3ปี
ปีกว่าๆโอเคฝากถึงน้องๆที่ฟังรายการอยู่หรือคุณพ่อคุณแม่ว่าเอ๊ะทำยังไงที่ให้เราค้นพบตัวเองทำตามความฝันมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ
ค่ะสำหรับหลายๆคนก็อาจจะมีความคิดแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูทำแล้วหนู มีความสุขก็คือว่าหนูไม่กดดันตัวเองเท่าไหร่อะค่ะว่าเหมือนเราอยากทำอะไรเราก็ทำเราไม่ต้องเหมือนตั้ง limit ว่าเราจะต้องทำอาชีพแค่3 option นี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งหนูเป็นหมอก็เป็น ก็จริงๆแล้วก็เป็น option ที่ค่อนข้างง่ายในการเลือกแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอีกหลาย option มีอาชีพทุกวันนี้มันมีอาชีพมากมายที่สามารถที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเราไม่ต้องไปกดดันมากแต่ว่าเราก็พยายามไปเรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วเราอาจจะค้นพบความชอบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะโอ้ขอบพระคุณมากและเป็นกำลังใจให้กลับไปเรียนแล้วก็กลับมา
ค่ะ อือหือ
พัฒนาบ้านเราขอบพระคุณคุณปัณฑา ฉัตรดอกไม้ไพรคุณแบลนะคะนักเรียนทุนเกียรตินิยมอันดับ1คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่เป็นเด็กไทยขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือ Big Story ของเราค่ะ